คะปีใหม่ที่ผ่านมาไปเที่ยวไหนกันพีคมาหรือเปล่าคะ
ครับ ปีใหม่ถ้าเป็นช่วงปีใหม่เลยไม่ได้ไปเที่ยวครับแต่ว่าพอหลังปีใหม่นิดนึงประมาณสักวันที่สามวันที่สี่มีมีไปไหว้พระครับที่อยุธยา
อันนี้คือไปเป็นครอบครัวหรือว่าไปกันแค่สองคน
ไปมีเพื่อนๆไปด้วยครับ
เป็นการทำบุญเสริมดวงหรือว่าแก้ปีชงคะ
มีเพื่อนๆ ไม่ได้แก้ปีชงแล้วก็ไม่ได้เสริมดวงนะครับผมก็รู้สึกว่าอยากเริ่มต้นปีด้วยอะไรที่แบบเหมือนเป็นสิริมงคลนะครับก็เลยแบบเออเราไปไหว้พระกันดีกว่า
ไปดูเลิกษ์หรือเปล่า
ครับ
แอบดูเรื่องอะไรอย่างงี้หรือเปล่าพี่เต๋อ
ไม่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้ดูไม่ได้ดูเลยครับ
ไม่ได้ไปดูฤกษ์เนาะ
ไม่เปล่าครับเปล่าครับ
อืม
แล้วมีของขวัญเซอร์ไพรส์ให้น้องปีใหม่บ้างไหมคะ
ปีใหม่เอ่อตอนตอนนี้ยังไม่ไม่ได้มีครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าจะให้ไปเขาก็ไม่เซอร์ไพรส์อยู่ดี ครับเขาน่าจะรู้แล้วอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวผมผมหาช่องให้วันหลัง
ทำไม หรือว่าเราชอบ หรือว่าเราชอบทำอะไรให้ให้พีเออให้พีเขารู้ว่าแบบ เหมือนหลุดอย่างงี้ปะ
จริงๆผมว่าไม่ค่อยหลุดนะแต่น้องพีคก็ชอบหลุด
อืม
เวลาจะเซอร์ไพรส์อะไรผมว่าผมผมมักจะรู้ก่อนครับแต่ว่าผมเซอร์ไพรส์น้องพีคไม่ค่อยรู้
แล้วน้องซื้ออะไรให้ไหมคะของปีใหม่
น้องทำตุ๊กตาให้ตัวหนึ่งครับเป็นเป็นมังกรแล้วก็เหมือนแบบอัดเสียงตัวเองเข้าไปในตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยครับเปิดให้ฟังแบบก่อนเอ้ยตอนตื่นเช้าอะไรอย่างเงี้ย
ชอบไหมอะคะพี่เต๋อ
น่ารักครับน่ารักครับ
นอนกอดทุกเช้าเลยป่ะพี่
แล้วเราให้อะไร
ก็ก็จะรู้สึกว่าเออเราก็จะปลุกด้วยเสียงเขาครับเหมือนแบบตื่นมาสิ่งแรกที่ได้ยินคือเสียงเขาเป็นอย่างแรก
อืม
ครับ
แล้วเราล่ะคะให้อะไรเป็นของขวัญกลับคืนไป
อ่ายังไม่ได้ให้เลยครับ
แล้วเตรียมไว้แล้วหรือยังว่าจะให้เป็นอะไรดีทำด้วยตัวเองหรือว่าซื้อดี
<laughs> ครับผม เนี่ยผมเริ่มเครียดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยว่าเราจริงๆยังไม่ได้คิดไว้ครับแต่คิดว่าเดี๋ยวถ้ามีไอเดียอะไรก็น่าน่าจะ
พี่เต๋อปีใหม่แบบนี้มีโปรแกรมที่จะทำอะไรร่วมกันไหมคะธุรกิจหรือว่าเล่นละครเล่นหนังอะไรอย่างนี้
ลองดู อืมตอนนี้ยังไม่มีนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า ต่างคนต่างไปทำงานของตัวเองก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวแบบ ไว้แบบพร้อมจริงๆแล้วค่อยอาจจะเริ่มต้นธุรกิจอะไรบางอย่างแต่ไว้พร้อมจริงๆก่อนครับ
เมื่อกี้เห็นน้องพีคมาด้วยไปไหนแล้วอ่ะ
เขาไปทานข้าวมาครับ
อืมมาให้กำลังใจ
ไปกับเพื่อน ใช่ใช่อาจจะมาแอบดูอยู่แถวนี้เพราะไม่รู้อยู่ไหน
เต๋ออยาก
พูดถึงเรื่องธุรกิจเนี่ยเป็นธุรกิจแนวไหนคะพอจะคิดไว้แล้วหรือยัง
เต๋ออยากปี
ถ้าเป็นธุรกิจถ้าที่ผมสนใจนะครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่ผมชอบอะครับคือผมคนชอบกิน ชอบกินก็น่าจะเป็นอะไรเกี่ยวกับร้านอาหารหรือว่าร้านขนมหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยครับครับ
เหมือนภาพภาพภาพของเราสองคนในอินสตาแกรมอะครับ
ครับ
แบบเออรักกุ๊กกิ๊กหวานมากคนหลายคนลุ้นว่าเมื่อไหร่จะลงเอยกันสักท
ครับ โอ้ไม่ต้องลุ้นหรอกครับ
ี
<laughs> ผมก็ลุ้นเหมือนกันเนี่ยทุกคนมาพูดกัน
มีแบบแยบแยบขอขอเขาบ้างไหมคะ
มีได้คุยคุยกันบ้างไหมคะ
ไม่ไม่ยังไม่มีครับผมรู้สึกว่ามันยังไม่ถึงเวลาครับก็แต่ว่าถามว่ามีคิดไหมก็มีคิดบ้างมีคิดมีคุยบ้างแต่ว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้ครับ
อย่างอย่างปีนี้นี่หลายคู่เตรียมที่จะสละโสดตั้งแต่ต้นปีแล้วพี่เต๋อแบบยังไม่มีแพลนในใจบ้างเลย
ครับ ยังครับยัง
หมอหมอดูหมอดูทักว่าคนในวงการบันเทิงอาจจะเลิกกันหลายคู่เรามีแบบว่าหวั่นหวั่นบ้างไหมคะ
<laughs> ครับ ครับ ไม่เคยหวั่นเลยครับครับ
อะไรที่ทำให้เรามั่นใจขนาดนั้นว่าเอ้ยคู่เราจะไม่เป็นไปตามความทำนายแน่นอน
มั่นใจ
ความรักนะ ครับ
กี่ปีแล้วคะพี่เต๋อตอนนี้
สี่ปีนิดๆครับ
อืมกำลังเข้มข้นเลยไหมพี่
ครับ มันเหมือนพออยู่ด้วยกันนานๆเข้าครับพอระยะเวลามันนานขึ้นมันก็รู้สึกยิ่งเข้าใจเขามากขึ้นนะครับแล้วมันเหมือนแบบ เอ่อทุกๆวันมันก็มันนอกเหนือจากความรักสิ่งที่เพิ่มมามันคือแบบเหมือนแบบความเคยชินที่มีเขาอยู่อะครับแล้วเราก็รู้สึกแบบรู้สึกดีที่แบบมีเขาอยู่กับเราอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ มันก็ไม่มีทางเลิกกันนะครับถ้ามันเป็นแบบนี้ครับ
เหมือนความเข้าใจกันมากกว่าใช่ไหม
ใช่ ครับ